สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมแอดชิดเป็นนายกลายเป็นบ่าวทางช่องดูดีๆมีฮี Channel มาเจอกันอีกเป็นคลิปที่สองของวันยี่วันที่ยี่สิบสอง ศูนย์หก สอง ศูนย์ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม วันนี้ก็ มี ข้อมูลสองตัวบนสองตัวล่างมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกันนะครับเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรนะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่หนึ่ง ศูนย์หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่า สูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่สูตรไหนจะหลุดหวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือข้อมูลเลข สองตัวบนนะครับสองตัวบนไปกลับนะครับผม สีแดงผมชอบส่วนตัวนะครับสีแดง ก็จะมีหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งนะครับผมหนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งไปกลับนะครับอันนี้สอง สี่ สอง ห้านะครับสาม เก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้าและก็ห้า เก้า แปด เก้านะครับผม งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะครับงวดที่ผ่านมาไม่เข้าเข้าแต่เลขชนนะครับงวดที่ผ่านมา ชนอยู่หนึ่งกับเจ็ดนะครับก็เข้าหนึ่ง อันนี้ก็ลงให้ดูเพื่อ เป็นแนวทางหรือว่าดูเล่นๆสนุกสนุกดูเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้นะครับผม ถ้าจะเอาแต่เลขชนไปเล่นก็ได้นะครับงวดนี้ชนสามกับแปดนะครับ ที่ลงให้ทุกครั้งนะครับเลขชนมาทุกงวดนะครับ งวดที่ผ่านมาชนหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งมาบนนะครับผม งวดนี้ชนสามกับแปดเพื่อนๆจะเอาแต่เลขชนไป จับคู่กับเลขของเพื่อนๆที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับไม่ต้องสนใจพวกนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า จับให้แล้วสองงวดไม่เข้านะครับงวดแรกเข้าแต่หกกับสองนะครับไม่มีไม่มีสี่ งวดที่ผ่านมาไม่เข้าเลยนะครับเข้าแต่เลขชนนะครับงวดที่ผ่านมา อันนี้มาแยกเป็นล่างให้นะครับล่าง ก็สูตรเดียวกันนะครับแยกบนแยกล่างนะครับผมก็จะมีหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า สอง ห้า สาม สี่ สาม แปด ห้า แป ด สาม ห้า สาม เก้า ห้า เก้า สี่ ห้า แปด เก้า นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลล่างนะครับผม เพื่อนๆชอบตัวไหนก็จัดตามที่เพื่อนๆคิดว่าน่าจะนะครับ น่าจะ หรือไปหาเลขดับ แม่นๆของอาจารย์ท่านอื่นๆมาตัดมาสอยออกนะครับผมก็ จะเหลือน้อยหางลงนะครับผม หรือไม่ก็อย่างนี้เลยนะครับเอาแต่เลขชนไปเล่นนะครับไปวิ่งไปลูดก็ได้นะครับเลขชน วิ่งบนล่างนะครับผมหรือว่าเอาไปลูดเลยนะครับผมแล้วก็ ไปตัดดับออกอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมก็ได้ไม่ผิดนะครับเผื่อที่ผมจับให้มันไม่เข้านะครับผมมันไม่เข้า อันนี้คือเลขดับร้อยบนนะครับดับร้อยบนประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้ดับร้อยบนอยู่ที่สองนะครับผมสองใครใครชอบสองก็ โยกย้ายไปที่สิบหน่วยแทนก็ได้นะครับผม ที่ลงให้ก็ผ่านตลอดนะครับดับหลักร้อยบนผ่านตลอดนะครับผมยังไม่ผิดนะครับผม อันนี้ก็เลขดับร้อยบนเหมือนกันนะครับดับร้อยบนให้ดับอยู่ที่ศูนย์นะครับ ให้ดับอยู่ที่ศูนย์ก็ทำตามสูตรนะครับผมไม่ใช่ว่า งวดที่ผ่านมาศูนย์มาหลักร้อยแล้ว งวดนี้มันก็คงจะไม่มาใครก็ทำขึ้นมาได้อะไรงี้ไม่ใช่นะครับผม ทำออกมาแล้วมันได้ศูนย์นะครับผม ประจำงวดวันที่ หนึ่ง ศูนย์ หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมประจำงวดนี้เลยนะครับผม ใครชอบเลขศูนย์คิดว่า เป็นเลขรักเลขชอบของใครก็โยกย้ายไปที่หลักสิบหลักหน่วยแทนได้นะครับผมไม่ผิดนะครับผมไม่ผิด ก็ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยก็คลิปนี้ก็จะสั้นๆนะครับไม่ยืดยาวนะครับผม ไม่ยืดยาวยืดยื้อนะครับผม แคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่เข้ามารับชมแคปคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับผมกดกระดิ่งปิ้งปิ้งเอาไว้ด้วยเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม ก็เอาสูตรนี้ไปชนกับอาจารย์อื่นก่อนก็ได้นะครับผมถ้ามันไปชนกันได้หลายสูตรได้หลายอาจารย์นะครับค่อยใส่เต็มที่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม